นะครับฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องด้วยนะครับด้านในตอนนี้นะครับทยอยให้ออกอย่างเดียวนะครับทยอยให้ออกอย่างเดียวนะครับเนื่องจากว่าขาดอากาศหายใจ เราเกรงว่าขาดอากาศหายใจนะครับก็เลยนะครับลดความเสี่ยงนะครับในการให้พี่น้องนะครับทยอยออกให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ลดความหนาแน่นเพื่อไม่ให้เกิดอากาศนะครับขาดอากาศหรือว่าการแออัดเกินไปเพื่อความปลอดภัยพี่น้องประชาชนนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยออกอย่างเดียวนะครับทยอยเข้าเราสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับเล่นตรงไหนก็ได้นะครับถ้าใจเราโยกมันจะมีความสุขนะครับด้านนอกก็ได้ด้านในตอนนี้คนเป็นลมเยอะนะครับเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ ไม่อยากให้แออัดมาก ตอนนี้กำลังให้ประชาชนด้านในนะครับทยอยออกมาให้มากที่สุดนะครับ แล้วค่อยเอาเข้าที่หลังนะครับ ขอบคุณครับ
เดินตรงขึ้นหน้าไปเลยค่ะ ตอนนี้ถนนข้าวสารเขายังไม่ให้เข้านะไม่มีกำหนด เดินตรงขึ้นหน้าไปเลยค่ะ นักท่องเที่ยวที่อยู่ริมถนนน่ะเดินตรงออกถนนราชดำเนินไปเลยค่ะ ต่อข้าวสารวันนี้นะคะปิดยังไม่มีกำหนดนะ ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดเปิด ไม่ต้องเสียเวลารอนะคะ ไม่ต้องเสียเวลารอ เดินออกได้เลยค่ะ นักท่องเที่ยวที่อยู่ริมถนน ที่อยู่ริมถนนเดินตรงออกถนนราชดำเนินเลย เนินเลย
กลับเรียนกลับเรียนพ่อแม่พี่น้องที่มาเที่ยวถนนข้าวสารนะครับ ก็ขณะนี้ถนนข้าวสารเนี่ย แน่นมากนะครับก็อาจจะเป็นอันตรายกับนักท่องเที่ยวทุกคนได้ ตอนนี้นะครับก็ขอความกรุณาทุกคนเดินออกไปถนนราชดำเนินเลยนะครับตอนนั้นจะเป็นพื้นที่โล่งนะครับพื้นที่โล่งนะครับเราเดินออกไปเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มมีคนเป็นลมหลายคนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเชิญทุกคนเดินออกไปข้างนอกเลยครับตรงถนนราชดำเนินเลยตรงไปเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยเดินวนอ้อมกลับไปเอารถหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ เดินออกไปถนนราชดำเนินเลยนะครับตอนนี้เดินตรงไปเลยครับ เดินตรงออกไปถนนราชดำเนินเลยครับ นะครับก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับข้างในก็เริ่มมีแน่นนะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือนะครับทุกคนนะครับเดินตรงออกถนนราชดำเนินนะครับจะเป็นพื้นที่โล่งนะครับเดินตรงไปเลยนะครับ
ข้างในที่ไหนขอดูชื่อก้างหน่อย
ตอนนี้ถนนข้าวสารปิดแล้วไม่สามารถรองรับประชาชนได้นะครับขอความกรุณาครับเดินตรงไป ด้านนอกนะครับถนนข้าวสารไม่สามารถเข้าได้แล้วนะครับ พี่น้องครับขณะนี้ถนนข้าวสารไม่สามารถเข้าได้นะครับขอความกรุณาครับด้านหน้าอย่าออนะครับให้คนด้านในออกมานะครับขณะนี้ความช่วยเหลือไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือ พี่น้องที่อยู่ด้านในได้แล้วนะครับขอความกรุณานะครับ ความกรุณาอย่าเข้าถนนข้าวสารนะครับขณะนี้ความช่วยเหลือต่างๆที่จะดูแลพี่น้องในถนนข้าวสารไม่ได้นะครับ พื้นที่ในถนนข้าวสารขณะนี้แน่นหมดแล้วนะครับเต็มหมด ขอความกรุณานะครับกลับบ้านวันนี้ครับพรุ่งนี้มาเที่ยวต่อนะครับมีอีกสองวันครับ ครับ ปล่อยให้คนด้านในออกมาก่อนนะครับอย่าเข้าไปครับ ขณะนี้ถนนข้าวสารปิดแล้วนะครับไม่สามารถรองรับประชาชนได้ครับ ครับพี่น้องที่รออยู่ด้านหน้านะครับที่จะเข้าไปในถนนข้าวสารนะครับขอความกรุณาครับขณะนี้ในถนนข้าวสารไม่สามารถรองรับประชาชนได้ครับ ขอความกรุณาเปิดทางให้ประชาชนด้านในออกด้วยนะครับ ครับพี่น้องผู้ที่จะเข้าถนนข้าวสารขอความกรุณาเปิดทางให้ด้านในออกด้วยนะครับ ครับพี่น้องครับขณะนี้ถนนข้าวสารไม่สามารถรองรับประชาชนได้นะครับขอความกรุณาครับ ที่ยืนรอเข้าถนนข้าวสารขอความกรุณาเปิดทางให้ผู้อยู่ด้านในออกด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะครับพี่น้องประชาชนขยับออกจากแนวแผงเหล็กก่อนนะครับ ถ้าท่านไม่ขยับออกจากแนวแผงเหล็กเราจะไม่เปิดนะครับ ขยับออกจากแนวแผงเหล็กก่อนนะครับ ถอยออกจากแนวแผงเหล็กก่อนนะครับถ้าท่านไม่ขยับออกเราเปิดไม่ได้นะครับ ถอยก่อนนะครับถอยก่อนนะครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นอย่าเพิ่งดันนะครับอย่าเพิ่งดันนะครับ ขอให้ท่านขยับออกจากแนวแผงเหล็กก่อนเราจะเปิดให้นะครับ รอสักครู่นะครับอย่าดันนะครับถ้าดันเปิดไม่ได้นะครับถ้าดันเปิดไม่ได้ อย่าดันนะครับอย่าดันนะครับ อย่าดันนะครับ อย่าดันนะครับอย่าดันนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆเดินนะครับอย่าดันนะครับอย่าดันครับ เราจะเปิดให้ท่านเข้าเป็นระยะระยะนะครับค่อยๆเข้าไปนะครับ ไม่ต้องดันนะครับไม่ต้องดันนะครับ
พี่หลบหลังเลยครับ คนป่วยข้างหลังครับ คนป่วยข้างหลัง คนป่วยครับหลบคนป่วยด้วยครับ
มันอยู่ตรงนี้มีแมคโดนัลด์เปล่าถามมัน
อ้าว อ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวขอทาง
ต้องเดินเลี้ยวเข้าไป
น้ำขึ้นมาข้างหน้าก่อน
ไม่ถามมันนี่มีแมคโดนัลด์ไหม มันใช่ตรงที่มีแมคโดนัลด์ไหม อ่ะงั้นพี่รอรออยู่ตรง
ขอขอขอ หยุดก่อนหยุดก่อน ก็เก็บเอาเต็น ใหญ่เข้ามาข้างๆนะครับเดี๋ยวรถน้ำจะเข้า นะครับประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวพอเดินเสร็จปั๊บ
นี่คือเสียงของเจ้าหน้าที่เขตพระนครและเจ้าหน้าที่ตำรวจสนชนะสงคราม
น้อยเหลือเกิน
นะครับขณะนี้การสงกรานต์ได้มานะครับ นะ ก่อนทุกท่านเดินทางกลับบ้านนะครับ เดินทางกลับบ้านเดินตรงไปนะครับจะเป็นถนนลาดดำเนิน นะครับ โดยสารสัญจรรถทางถนนลาดดำเนินนะครับ ระมัดระวังด้วยนะครับ
เพราะว่าชุดเราจะเป็นชุดที่เข้าข้าวสารใช่ไหม
สิ่งมีค่าต่างๆ
หลังเขาจะปิดแผงเพราะฉะนั้นเราเข้าไปเขาจะปิดแผง
นะครับขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางกลับบ้านนะ นะครับ ครับใครมีเพื่อนต่างชาติก็บอกมาด้วยว่าเจอกันที่ see you tomorrow นะครับ เดินทางกลับบ้านได้แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ สนชนะสงครามและเจ้าหน้าที่คอฝ นะครับสงกรานต์วันนี้เสร็จสิ้นลงแล้ว นะครับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้าน นะครับเดินทางกลับบ้าน นะครับ พรุ่งนี้มาใหม่นะครับ เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องทำความสะอาดถนนนะครับ ทำความสะอาดถนน นะครับ นะจำเป็นต้องทำความสะอาดถนน นะครับ จำเป็นต้องทำความสะอาดถนนนะครับ ใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ขอเชิญทุกท่านกลับบ้านนะครับเจ้าหน้าที่ต้องทำความสะอาดถนนนะครับ นะครับขอเชิญทุกท่านกลับบ้านได้นะครับเวลานี้ ถนนข้าวสารไม่เข้าแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวทำความสะอาดนะครับ ถนนข้าวสารจะไม่มีการเข้าแล้วนะครับรถน้ำจะเข้าทำความสะอาดแล้วนะครับ ถนนข้าวสารไม่เข้าแล้วนะครับเจ้าหน้าที่จะเข้าทำความสะอาด นะครับขอให้ทุกร้านเก็บนะครับ เก็บเพลงเก็บเครื่องเสียง รถน้ำจะเข้าแล้วนะครับถนนข้าวสาร นี่คือเสียงของเจ้าหน้าที่เขตพระนครและเจ้าหน้าที่ตำรวจสนชนะสงคราม นะครับ แจ้งให้ท่านทราบว่าสงกรานต์วันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับขอให้ทุกท่าน เดินทางกลับบ้านนะครับเดินทางกลับบ้าน ท่านสามารถเดินตรงไปสู่ถนนราชดำเนินได้ นะครับเดินทางกลับบ้าน นะครับเจ้าหน้าที่จำเป็นที่จะต้องทำ